สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ไหนกันคะ
อยู่ย่านเมืองเก่าค่ะ
ลืมบอกยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Little Minute จริงๆ <laughs> ทุกคนเราถ่ายคลิปเครื่องโมทีไรเราจะโดนแกล้งตลอด ก็คือแบบร้อนมากร้อนไม่ไหวแล้ว เราก็
อะไรอ่ะ
ทำ
เราไม่แน่ใจ Little Minute
ไปหาร้านต่อนะคะก็ต้องหาร้านต่อไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนเพราะว่า กว่าจะหาร้านได้นะคะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเราเลยพี่นิวมาเป็นคนขับรถ เป็นลูกคุณหนูวันนี้โมจังเป็นลูกคุณหนูมีคนขับรถ แม่บอกว่าแว่นตาหมาเปล่า
ไม่ใช่ไงแกบอกว่าเอาแว่นกันแดดไปด้วยนะคุณเดินไปหยิบอันนี้
ได้
แหละปะ
โอเคเราจะไปสัมภาษณ์กันต่อนะคะทุกคน ดูรถ เดี๋ยวเมย์เอง
มีกับ
คือเมื่อกี้นะคะ เราเข้าไปสัมภาษณ์มาแล้ว
สวัสดีค่ะ
แล้วก็เจ้าของร้านตกใจนิดหน่อยค่ะ ในการเข้าไปสัมภาษณ์ของเราเพราะว่าอยู่ๆเราเข้าไปสวัสดีค่ะทุกคนอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวกูก็โดนแกล้งอีกดู
อุ๊ย
แล้วกูก็เสียงดังจบกับการสัมภาษณ์แล้วหลักว้า
เรา